สวัสดีค่ะ เรามารู้จักวันอาสาฬหบูชากันนะคะ อาสาฬหบูชานั้นประกอบด้วยคำสองคำ คืออาสาฬหะ แปลว่าเดือนแปด กับคำว่าบูชา เมื่อนำมารวมกันจึงแปลว่า การบูชาในเดือนแปดค่ะ วันอาสาฬหบูชา เป็นวันคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ซึ่งเป็นปฐมเทศนา เพื่อโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้าณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แขวงเมืองพาราณสี หลังทรงตรัสรู้ได้สองเดือนค่ะ หลังจากพระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตร เป็นเหตุให้พระโกณฑัญญะ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จเป็นพระโสดาบัน จึงขอบวชเป็นภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา ซึ่งการบวชครั้งนี้เรียกว่าเอหิภิกขุ คือพระพุทธองค์ทรงบวชให้ค่ะ ดังนั้นในวันอาสาฬหบูชา จึงเป็นวันที่มีความสำคัญ เพราะมีพระรัตนตรัยครบทั้งสามประการ ได้แก่หนึ่งพระพุทธ หมายถึงพระพุทธเจ้า สองพระธรรม หมายถึงพระธรรมคำสอน ได้แก่ธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และสามพระสงฆ์ คือพระโกณฑัญญะค่ะ ใจความสำคัญของปฐมเทศนาธรรมจักรกับปวัตตนสูตร มีสองเรื่องค่ะ หนึ่งหนทางที่ไม่ควรปฏิบัติสองอย่าง ได้แก่กามสุขัลลิกานุโยค และอัตตกิลมถานุโยค สองหนทางที่ควรปฏิบัติ คือทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทาหรือมรรคมีองค์แปดนั่นเองค่ะ พระพุทธองค์ทรงสอนหนทางที่ไม่ควรปฏิบัติก่อน แบบแรกเรียกว่า กามสุขัลลิกานุโยค คือการหมกมุ่นในกาม พอใจในรูป รส กลิ่น เสียง และสัมผัส ซึ่งเป็นชีวิตที่พระพุทธองค์ได้ผ่านมาในช่วงเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ การได้รับการบำรุงบำเรออย่างดีให้หมกมุ่นในกามไม่ใช่หนทางในการพ้นทุกข์ค่ะ หนทางที่ไม่ควรปฏิบัติแบบที่สอง เรียกว่า อัตตกิลมถานุโยค คือการทรมานร่างกาย เช่นการบำเพ็ญทุกขกิริยา ได้แก่ กัดฟัน ใช้ลิ้นดันเพดาน กลั้นลมหายใจ และอดอาหาร ก็ไม่ใช่หนทางในการพ้นทุกข์ค่ะ หลังจากพระพุทธองค์ทรงสอนหนทางที่ไม่ควรปฏิบัติสุดโต่งสองอย่าง ได้แก่การหมกมุ่นในกาม และการทรมานร่างกาย ซึ่งไม่ใช่หนทางในการพ้นทุกข์แล้ว พระพุทธองค์ได้สอนหนทางที่ควรปฏิบัติที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ หรือนิพพาน คือทางสายกลางเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา หรือมรรคมีองค์แปดค่ะ หนทางที่ควรปฏิบัติคือ ทางสายกลางหรือมรรคมีองค์แปด ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ หมายถึง ความเห็นชอบตามทำนองคลองธรรม เช่นเห็นว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สอง สัมมาสังกัปปะ เป็นความนึกคิดในทางที่ถูกต้อง ได้แก่ไม่โลภ ไม่คิดอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนใครค่ะ สาม สัมมาวาจา คือคำพูดชอบ ได้แก่ ไม่พูดโกหก ไม่พูดหยาบ ไม่พูดส่อเสียด และไม่พูดเพ้อเจ้อ สี่ สัมมากัมมันตะ การงานชอบ คือไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ผิดในกาม ตรงกับศีลห้าข้อหนึ่ง สอง และสามค่ะ และห้าสัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ เป็นการประกอบอาชีพโดยสุจริตค่ะ หก สัมมาวายามะ คือความพยายามชอบ หมายถึงระวังไม่ให้อกุศลเกิดขึ้น และเพิ่มพูนกุศลที่มีอยู่แล้วให้มากยิ่งขึ้น เจ็ด สัมมาสติ คือความระลึกได้ที่กาย เวทนา จิต ธรรม และแปดสัมมาสมาธิ คือความตั้งมั่นแห่งจิตค่ะ กิจกรรมที่พึงปฏิบัติในวันอาสาฬหบูชา หนึ่ง ทำบุญตักบาตร หรือการให้ทานอื่นเช่นถวายสังฆทาน สอง สมาทานและรักษาศีลห้าหรือศีลแปด สาม เจริญภาวนาด้วยการทำจิตใจให้สงบเป็นสมาธิ สี่ ฟังธรรมเทศนาด้วยความตั้งใจเพื่อให้เกิดปัญญา การให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนานั้นเป็นหน้าที่ของพุทธบริษัทสี่ทุกคนค่ะ